ดีค่ะแพรแพรซิลค่ะ วันนี้เนี่ยแพรอยากมาทำแบบ reaction แบบดูเพลงใหม่ๆอะไรอย่างนี้มากดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้ความติ่งกำลังทำงาน เดี๋ยวแพรจะไปดู MV เพลงของ Power Pat นะคะ เพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมา คือตั้งแต่แบบพี่แพท Power Pat ออกมา คือบอกได้เลยว่า ดิฉันดูทุกคลิป แต่เนี้ยบอกก่อนเลยว่าแพรค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับพี่แพทมาก คือดูแต่ละรายการแพรมักจะแบบน้ำตารื้นร้องไห้นะคะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อุ้ย
ตลอดมา ที่ฉันได้จากมาในวันนั้น เรารู้ว่าเธอไม่มีวันที่จะโทษฉันให้เสียใจ
อุ้ยฉาก MV อยู่ในห้องขังด้วยอ่ะ
ก็ได้รับรู้ถึงความหมายถึงโลกจะแตกต่างสลายแต่เธอนั้นก็ยังคงรอ เหมือนต้องคำสาปที่ทำให้สองเราต้องไกลกัน ไม่เคยจะคิดฝันจากมาวันนั้นยังไม่เตรียมใจ
อุ้ยแบบ ขีดกำแพงอย่างเงี้ยหรอ
อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป กอดเธอ
โอ้ เห็นหน้าแล้วเศร้ามาก
เท่าที่เธอนั้นต้องการไม่ไป ไหน
โอ้ฉากที่แบบ มองขึ้นไปแบบหน้าต่างห้องขังแล้วแบบ พี่เขาเงยหน้าเมื่อกี้โอ้ แม่งเป็นสายตาแห่งความหวังอะ
คนที่เคว้งคว้างนั้นได้เจอจุดหมาย อดทนรออีกไม่นาน
เหมือนเอาชีวิตจริงมาแต่งเพลงเลย
คำสาปที่ทำให้สองเรา
โอ้ ร้องไห้
จะคิดฝันจากมาวันนั้นยังไม่เตรียมใจ
โอ้ยแล้วก็ขีดแบบกำแพง แต่งเพลงไป วาดรูปนะ อุ้ยแต่แบบ พี่แพทวาดรูปเก่งมาก บอกเลยในฐานะเด็กเรียนจบอาร์ตมาแบบ เก่งไม่เท่าที่พี่เขาฝึก16 ปี
เธอเอาไว้ให้นานๆเท่าที่เธอนั้นต้องการไม่ไปไหน ขอบคุณเธอนะที่เป็นคนเดิมยังไม่ไป ไหน ทำให้คน
เนี่ย จะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลยอะ
เจอจุดหมาย อดทนรออีกไม่นาน สักวันฉันคงพ้น
อืม โอ้16 ปีมันนานมากเลยเนาะ คือแบบเป็นเพลงแบบถ่ายทอดชีวิต โอ้โห MV แม่งเป็นเรื่องราวในชีวิตพี่เขาอะ
ไม่เคยคิดที่ยอมแพ้ แม้ความจริงช่างโหดร้าย ทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป
โอ้โหเท่มากโอ้โหแจ็คเก็ตขาวโคตรเท่
รักเรายังไม่เปลี่ยนไป
โอ้ยไม่ถึงพ่อแม่ หนึ่ง
ไม่ไป ไหน
โอ้
ไม่ไป ไหน ทำให้คนที่เคว้งคว้าง
โอ้ย หมายถึงพ่อแม่ทุกคน
อดทนรออีกไม่นาน สักวันฉันคงพ้นคำสาปร้าย อดทนรอ
โหหล่อมาก
สักวันฉันจะพบเธอ อดทนรอ อีกไม่นาน
โอ้โหเท่ทั้งวงเลยอ่ะ โอ้โห ยุค90ของฉัน
ฉันคงหลุดพ้นคำสาปร้าย
Power Pat ในยุคแบบเด็กๆของฉัน
อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้
ต้องคำสาปอ่ะ
เรายังไม่เปลี่ยนไป จะกอดเธอเอาไว้
เข้าใจ เออ เข้าใจคำนี้เลยอ่ะ
ไม่ไป ไหน
เอา ร้องไห้ไม่หยุดเลยเนี่ย คือแบบดีมากเลยอะ เสียงแบบ เสียงแบบ เสียงแบบรุ่นนักร้องรุ่นนั้นเลยอะ ใช่เลยอะ
ไม่นาน สักวันฉันคงพ้
โหทุกคน แป๊บหนึ่งนะมุงแงมาก มุงแงมาก ร้องเบะ หน้าเบะเลย แป๊บหนึ่ง คือโห ใดๆไม่รู้คือแบบฉันอิน MV มากคือแบบมันสถานการณ์จริงเนี่ย แย่พาแย่เลยจ้ะใดๆก็คือ story เรื่องราวชีวิตพี่เขาอะมันแบบมัน real อะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันทำให้เราเชื่อมัน impact ใจมากมันรู้สึกแบบ เออไม่มีใครเล่าเรื่องแล้วก็ถ่ายทอดได้ดีเท่าคนที่แบบ เจอในสิ่งนั้นมาเนี่ยก็จะร้องอีกแล้วอะ เออพอคิดถึงแบบ เพลงคำสาปอะไรเงี้ย16 ปีที่ต้องอยู่กันมันโอ้โห ไปแล้วดีกว่าไม่ไหวแล้ว ก็สำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อนนะคะอย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจแพรซิลสไตล์ด้วยค่ะบ๊ายบาย